เออได้ อ่ะมิ้น เอ้ย เอามึงเอาหน้ามาโดนทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
เอากูไม่ตั้งใจ
เฮ้ยแต่แบบนี้มึงดูสวยกว่าปกตินะเว้ย
เออได้อยู่นะ
แล้วมึงอยากดูดีแบบกูไหมล่ะฮะ
กูเพื่อนมึงนะเฮ้ยนี่กูเพื่อนมึงนะ
ฮะ ไม่อยากดู นี่นี่นี่เอา
กูไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
โดน
มึง
อีกไหมล่ะเอาอีกไหม
เพื่อนกูเลย
พอแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ล่ะฮะ
พอหยุด
อีกข้างนึงอีกข้างนึง
ไม่เอาเอ้ย
พอพวกเราถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปฉลองกันเดี๋ยววันนี้เราเลี้ยงเอง
ไปไปไป
เฮ้ยไป ฟรีละ สีเหลืองเชียว
ดิว ให้
อะไรเหรอ
ความรักไง เอามาให้ เป็นแฟนกันนะ นะนะนะ
เป็นเพื่อนกันนั่นแหละดีแล้ว แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยนะ
ทุกคนครับ และนี่คือการอกหักครั้งที่58จากผู้ชายคนเดิมของเธอครับผม
มันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้อะ